แจ้กลับพร้อมเขา ก็ไปไงกลับพร้อมเขาอ่ะ นิดเดียวเอง
รอสบตา รอสบตาหน่อย เผื่อจะบอกว่ายังไม่สบตา
ก็วันนี้ก็ติดตามอยู่นะ ก็จากที่ตามสถานการณ์แล้วก็ความเสียหายค่อนข้างจะ น่าจะน้อยลงนะ จากการที่มีพายุเข้ามาทั้งสองลูกเลยนะ อันนี้เราก็ให้มีมาตรการในการเตรียมการการเยียวยาการเร่งสำรวจไว้ทั้งทางดาวเทียมและในเรื่องของการสำรวจในพื้นที่จริงด้วยนะ ในหลายพื้นที่กับพื้นที่ที่ เราก็จำเป็นต้องดูแลเยียวยาอยู่ ทุกปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำพื้นที่อยู่ชาย อยู่ติดกับ อะไรล่ะทางระบายน้ำธรรมชาติแม่น้ำคูคลองต่างๆเหล่านี้นะ ถ้าฝนตกมามากเกินปริมาณที่มันจะระบายได้เป็นธรรมชาติเป็นปกติมันก็ค่อนข้างมีปัญหา เท่าที่ผมไปตรวจเยี่ยมประชาชนที่อยู่ตามริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเขาก็มีความ พอใจกับการเยียวยาของรัฐนะแล้วทุกครั้งเขาก็เจอมาทุกปีนั่นแหละแล้วเขาก็รู้ว่าสถานการณ์มัน มันหลีกเลี่ยงไม่ไม่ได้หลีกเลี่ยงได้ยากอะเนาะ เพราะว่าเขามีภูมิลำเนาอยู่ที่นั่นนะครับเราก็มีแต่ว่าจะดูแลความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นได้อย่างไรในอนาคตนะจ๊ะนะ
ส่วนของเจ้าพระยาตรงนี้มีความมั่นใจแค่ไหน
ก็ตอนนี้ก็ ถ้าพูดถึงความมั่นใจนะมันก็ต้องดูจากสถิติการระบายน้ำนะจ๊ะการพร่องน้ำ การโยงน้ำต่างๆที่เราใช้เครื่องไม้เครื่องมือมากมายในขณะนี้นะ ในการระบายน้ำไปทางทิศตะวันตกตะวันออกและระบายน้ำลงทุ่งอะนะ นี่คือความชัดเจนของรัฐบาลในปัจจุบันตั้งแต่รัฐบาลคสช.มาแล้วได้เดินหน้าพวกนี้มาเพื่อไม่ให้เกิด น้ำท่วมหนักนะอย่างเช่นในปีที่ปีแล้วแล้วที่ผ่านมานะผมไม่เอ่ยชื่อนะ ก็ขอให้ให้มั่นใจนะแต่ถ้ามัน กรณีที่มันมีพายุเข้าแล้วมันเกินการรับได้เนี่ยมันก็ต้องเห็นใจรัฐบาลด้วยนะ เราก็จะพยายามจะดูแลอย่างเต็มที่นะจ๊ะ วันนี้เราเร่งรัดในเรื่องของการท่องเที่ยวต่างๆก็ทราบอยู่แล้วเมื่อกี้ก็ประกาศไปแล้วนะจ๊ะ ก็ทุกคนก็ต้องช่วยกันนั่นแหละนะทั้งในส่วนของรัฐส่วนราชการ ในส่วนของภาคธุรกิจผู้ประกอบการภาคเอกชนซึ่งทางทางกกรก็รับไปนะครับว่าจะไป ร่วมกันเตรียมการในเรื่องเหล่านี้เพื่อให้เกิดได้ ผลดีทางเศรษฐกิจของเราในช่วงปลายปีนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราประกาศไปแล้วนะจ๊ะนะเรื่องอื่นเอาไว้ก่อนเถอะนะจ๊ะได้ไหม ขอเรื่องแก้ปัญหาเรื่องน้ำแก้ปัญหาเรื่องโควิดแก้ปัญหาเรื่องการเปิดประเทศเรื่องของการฉีดวัคซีนต่างๆเหล่านี้นะผมก็ได้พูดไปแล้วล่ะนะ รายละเอียดต่างๆก็ติดตามจากโฆษกรัฐบาลต่อไปแล้วกันนะจ๊ะขอบคุณครับ
ท่านค่ะอยากให้ท่านช่วย confirm
ค่ะมากกว่าการเยียวยาแต่ก็มีชาวบ้านอยากที่จะให้เกิดการพักชำระหนี้ไปด้วย
ก็กำลังให้ทางนู้นเขาพิจารณาอยู่ไงนะ มันก็ต้องดูของระเบียบของอะไรต่างๆด้วยนะจ๊ะของกระทรวงการคลังอะไรต่างๆเขามีอยู่ นะเราก็ต้องเห็นใจกันบ้างนะในทุกๆเรื่องรัฐบาลก็ยืนยันว่าจะดูแลให้ดีที่สุดนะจ๊ะนะ
ท่านค่ะอยาก
ท่านคะเพื่อไม่ให้การไม่ให้การพูดกันไปเรื่อยเปื่อยในเรื่องของการเมืองเรื่องยุบสภาเนี่ย
ไม่มีไม่มี
อยากให้ท่าน confirm อยากให้ท่าน confirm ได้ไหมคะว่า
ท่านค่ะกรณีท่านพีรพันธ์นะคะที่มีกระแสต่อต้านจากพลังประชารัฐอะท่านขา